กระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดมหกรรมสินค้าราคาถูก ฟื้นฟูเศรษฐกิจทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ เป็นระยะเวลา สาม เดือน เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ากระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงต่างๆและภาคเอกชนจัดมหกรรมสินค้าราคาถูกฟื้นฟูเศรษฐกิจทั่วประเทศและบรรเทาค่าใช้จ่ายให้ประชาชนเป็นระยะเวลาสามเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ก่อนที่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะออกมาในช่วงไตรมาสที่สี่แบ่งเป็นสามโครงการดังนี้ลดต้นทุนผู้ประกอบการรายเล็กโดยลดค่าเช่าร้านค่าเช่าแผงตลาดกว่า สามหมื่น แผงรวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์จัดตลาดนัดพาณิชย์ทั่วประเทศจำหน่ายสินค้าราคาถูกให้ผู้ประกอบการรายเล็กและผู้บริโภคตลอดจนร่วมกับผู้ผลิตและผู้ค้าส่งรายใหญ่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าการจัดมหกรรมสินค้าราคาถูกในครั้งนี้มุ่งเน้นการช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยและลดภาระค่าใช้จ่ายให้ผู้บริโภคซึ่งจะใช้พื้นที่ศาลากลางจังหวัดและใช้สถานที่ท่องเที่ยวตลาดใหญ่ต่างๆทั่วประเทศส่วนพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีรถธงฟ้าจะส่งเสริมการจำหน่ายโดยผ่านรถพุ่มพวงเน้นเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน
สิ่งหนึ่งที่เราได้พูดกันในที่ประชุมท่านนายกได้กำชับว่าให้ระมัดระวังเรื่องที่งานนี้ไม่ใช่ไปกระทบกับร้านค้าย่อยที่กำลังขายอยู่ เพราะนั้นเราจะดึงร้านค้าย่อยเข้ามาส่วนร่วมในกรณีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้คำนึงถึงผลที่จะตกขึ้น พอเราลดคอสค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วเนี่ยเกษตรกรผู้ผลิตไม่ควรจะถูกกักราคากลายเป็นประโยชน์ไปอยู่ที่ตรงกลางได้ เพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ concern ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดจะเคลื่อนไหวแล้วก็จะเป็นพื้นฐานก่อนที่ดิจิตอลวอลเล็ตจะออก
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าได้กำชับให้ทุกจังหวัดช่วยการประชาสัมพันธ์และหาช่องทางการกระจายไปยังเครือข่ายเพื่อจัดพื้นที่ให้มีการขายสินค้าได้มากขึ้นทั้งบริเวณศาลากลางจังหวัดและสถานที่ท่องเที่ยว
กำชับทุกจังหวัดอยู่แล้ว อย่างมาตรการในการทุกจังหวัดในส่วนที่เป็นกระทรวงมหาดไทยก็ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันหาช่องทางแล้วก็กระจายเครือข่ายต่างๆไปเช่นต้องจัดพื้นที่ให้มีการขายสินค้ามากขึ้น
รัฐบาลประเมินว่าการจัดมหกรรมสินค้าราคาถูกในครั้งนี้จะสามารถลดค่าใช้จ่ายของประชาชนในขั้นต้นได้ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท วาสนาตระเกตรายงาน